เป็นการตอกย้ำเราว่าเราสามารถทำกาแฟให้คนอื่นชิมได้แล้วนะ มีพลังงานเพิ่มมากขึ้นกับการชงกาแฟ ถ้าเราก้าวข้ามขีดจำกัดตรงนั้นไปได้สักรอบนึงคือผลลัพธ์เกิดขึ้นกับตัวเราค่อนข้างเยอะเลยครับ มีแต่ความตื่นเต้นครับ รอบสุดท้ายคือเงียบครับ มันแบบเป็นภาวะสงบทั้งงานเลยโอเค เรากำลังทำ AeroPress อยู่ กรรมการชี้ให้ทั้งสองแก้วได้คะแนนเท่ากัน กึ่งๆคนจะเป็นลมแล้วก็ ยืนหลับตานิ่งอยู่หน้าเวที แล้วเพื่อนทั้งหมดก็กระโดดเข้ามา
ขึ้นมาได้แก่คุณ
cafnTALK Thailand AeroPress Champion Series สวัสดีครับ ผมแชมป์ปี 2016 ชื่อโก้นะครับ
วันนี้ cafnTALK จะแปลกกว่าทุกครั้ง เพราะว่าคุณโก้อยู่ภูเก็ต เราก็เลยจะมาคุยกันในร้านแบบ Metaverse <laughs> ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็จะมีคุณแพ็คด้วยจาก 50 Milk Street ซึ่งเพิ่งจะคุยกับเราไปในเทปที่แล้วมาร่วมฟังแล้วก็พูดคุยด้วยนะคะ
อาจจะย้อนไปสักประมาณ 5 ปีที่แล้ว เราเริ่มกินกาแฟเยอะขึ้น จริงๆแล้วเราเริ่ม ดื่มกาแฟดำครับเกิน 7-8 ปีก่อนนั้นครับ คือผมสนใจเรื่องการพาอุปกรณ์กาแฟง่ายๆ อย่าง AeroPress กับ Pour Over หรือว่า V60 Drip เนี่ยไปออกตลาดถนนคนเดิน ลองผิดลองถูกอะครับ ซึ่ง ผ่านไปถึง 2 ปีเลยนะ ตอนนั้นก่อนที่เราจะตัดสินใจไปแข่ง AeroPress กัน เพื่อนก็เอา โฆษณารับสมัคร แข่ง AeroPress Thailand Championship ปี 2016 มาให้ดู ดึกมากนะครับ จะเที่ยงคืนแล้ว เวลาสมัครก็จะหมดแล้ว ตัดสินใจอยู่ประมาณ 2 นาที อ่ะ โอเค เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบจากสิ่งที่เรา เคยลองทำอยู่อ่ะ มันจะเป็นแบบอะไรที่ช่วยตอบคำถามเราได้ในเรื่องกาแฟไหม ซึ่งตอนนั้นเราก็เดาทางไม่ถูกครับ ปกติเราชงกาแฟ ดื่มเอง เราจะชอบรสชาติที่เราชอบ ทีนี้เราต้องชงกาแฟให้กับกรรมการชิม สนุกในตอนที่ได้ซ้อมชงกาแฟหลายๆแก้ว เราไม่เคยชงกาแฟคืนหนึ่งถึงแบบ 30-40 แก้วขนาดนั้นมาก่อน เราก็ซ้อมชงกาแฟ AeroPress จนไม่ได้รสชาติเลยอะครับ <laughs> คืนหนึ่ง ผมก็ตื่นมาตีห้า สลึมสลือไปชงกาแฟแก้วหนึ่ง แล้วรู้สึกแบบแก้วนี้แหละใช่ แก้วนี้เลย ไปปลุกเพื่อนให้ลุกมาชิมกาแฟตอนตีห้า เพื่อนก็บอกว่าอะไรเนี่ยพี่คือไม่นอนไม่หลับไม่นอนเลยเหรอจะนอนได้ไงกินกาแฟเยอะขนาดนั้น แล้วเราก็เอาสูตรนั้นนะครับ มาลองกัน คือความสนุกเริ่มเกิดขึ้นครับ เราเริ่มทดลองเยอะขึ้น เพราะว่า AeroPress มันไม่มีข้อจำกัดใดๆเลยอะ เรโช อัตราส่วน เพราะเราก็ไม่รู้ว่า รสชาติไหนถึงจะสกัดออกมาแล้วได้รสชาติที่ดีว่าแบบแก้วนี้ชงออกมาแล้วมันสมดุลเขาคงดื่มกาแฟคล้ายๆกับเรานี่แหละเราก็ตั้งโจทย์ตรงนั้นไปแล้วก็ซ้อมสูตรเดิมจนกาแฟหมดห่อที่เขาแจกมา ในแต่ละอาทิตย์2อาทิตย์ตรงนั้นนะครับคุยกันแต่เรื่องตัวเลข18 20 25 88 89 90 93คุณกันกับคุณแพ็คลองเดานะครับว่าผมพูดถึงอะไรบ้าง
อุณหภูมิน้ำ
อุณหภูมิน้ำถูกต้องครับ
โดสกาแฟครับกับ ratio
รสกาแฟโอ้โหได้เลยยอดเยี่ยมครับใช่ เราก็มานั่งวิเคราะห์กันว่าเขาให้ทำอะไรบ้างเราก็จับเวลาตาม8นาที10นาทีที่กรรมการกำหนดไว้แล้วก็พยายามชงกาแฟให้ได้ไม่เกิน6นาทีเพื่อที่จะมีเวลาในการแบบ cooling อุณหภูมิกาแฟก่อนเสิร์ฟพวกเราแบบบ้าค่อนข้างบ้าเหมือนกันครับคำนวณทุก step ว่าแต่ละช่วงแต่ละวินาทีเกิดอะไรขึ้นบ้างเราก็จะมาโน้ตกันเป็นสมุดเป็นเล่มเลยแล้วเราก็มาเลือกจุดที่โอเคที่สุด วันแข่งขัน น้ำที่ใช้ชงกาแฟที่เราซ้อมนะครับ เราไม่ได้เอาไปด้วยครับเราก็เดินไปหาเซเว่นกับแฟมิลี่มาร์ทที่อยู่ใกล้สรุปสุดท้ายเราเอามาซ้อมมันไม่ได้จริงๆข้างๆ corner ของงานนะครับจะมีน้ำเป็นแพ็คอยู่เยอะมากเอาไว้แจกคนที่มาร่วมงานเอาน้ำดื่มตรงนั้นมาชิมดูก็รู้สึกว่าอันนี้ได้ ถ้าพูดถึงความตื่นเต้น มันค่อยๆเริ่มตื่นเต้นทีละนิดบรรยากาศจะเริ่มแบบ อุ่นขึ้นอุ่นขึ้นเรื่อยๆแล้วจะเริ่มแบบตื่นเต้นเหมือนคนออกกำลังกายแบบ แอโรบิก
ค่อยๆแบบมี step ขึ้นไปเรื่อย
ก็เลยโฟกัสที่เราซ้อมมาแล้วก็ชงให้ได้ตามเวลาที่เราซ้อมมาให้มากที่สุดเราถนัดจาก Brew on Street มาเราใช้เครื่องบดไม้ ไม่ได้คิดถึงเรื่องปัจจัยอย่างอื่นมากแป๊บเดียวคือแบบแก้วแรกเสร็จไปแล้ว กรรมการชิมเร็วมาก ก็คือเลือกเลยว่าแก้วนั้นเป็นแก้วที่ชนะ ยก ใต้แก้วขึ้นมากรรมการใส่แว่นกันแดดด้วยเพื่อไม่ให้เห็นสีกาแฟเราจะได้ไม่ bias ว่าแบบกาแฟแก้วนั้นเข้มแน่เลยกาแฟแก้วนี้หวานแน่เลยเปรี้ยวแน่เลยก็คือจะไม่เห็น ซึ่ง ในใจตอนนั้นอ่ะไม่ได้มองว่าเพื่อนที่มาแข่ง AeroPress ด้วยเป็นคู่แข่งเรานะเพื่อนต่างคนต่างมาเล่นเกมของตัวเอง แล้วแบบเหมือนว่า unlock สูตรของตัวเองได้แล้วก็มีกรรมการมาเป็นคนช่วยชี้ให้ว่าแบบเราทดลองมาถูกต้องแล้วจนถึง final เนี่ย เหงื่อท่วมหมดตัวเลยคือเหมือนกับเราปั่นจักรยานขึ้นเขาอะครับ
ๆตื่นเต้น <chuckles>
ตื่นเต้น รอบสุดท้าย รอบชิง
รอบสุดท้ายคือจะมีกี่คนเหรอคะสองคน
สุดท้ายมี2คนครับ2คนสุดท้าย รอบนั้นเวลา10นาทีแต่รู้สึกเหมือนชงกาแฟแบบใช้เวลานานมากรอบสุดท้ายคือ เงียบครับมันแบบเป็นภาวะสงบทั้งงานเลย ก็ ถึงได้จังหวะที่มีสติกลับมาอีกทีนึงว่าโอเคเรากำลังทำ AeroPress อยู่แก้วสุดท้ายของวันนี้ เสิร์ฟกาแฟแก้วนั้นเสร็จผม เก็บอุปกรณ์ทุกอย่างแล้วก็ออกมายืนรอ รอบสุดท้ายก็ยังไม่ได้ชิมเหมือนเดิมครับกรรมการชี้ให้ทั้งสองแก้วได้คะแนนเท่ากัน
อืม
ต้องมี head judge มาช่วยตัดสิน ซึ่งผมไม่มีความคาดหวังแล้วตอนนั้นว่า ยังไงก็ได้ไม่เป็นไรคือเราถือว่าเราทำภารกิจเราเสร็จแล้ว ในงานแข่ง AeroPress
วินาทีที่เขาแบบชี้ว่าเป็นแบบแก้วเรา ตอนนั้นมันเป็นยังไง
ก็คือแบบกึ่งๆคนจะเป็นลมอะ กึ่งๆคนจะเป็นลมแล้วก็ ยืนหลับตานิ่งอยู่หน้าเวทีแล้วเพื่อนทั้งหมดก็กระโดดเข้ามาแสดงความยินดีด้วยทั้งงานเลยงานนั้นสนุกอบอุ่น แล้วก็ทุกคนเป็นกันเอง เป็นแบบพลังของคนทำกาแฟที่เรารู้จักพร้อมๆกันแล้วเราก็เพิ่งเริ่มรู้จัก AeroPress กันจนถึงทุกวันนี้มันก็เป็นจุดเริ่มที่ทำให้รู้สึกว่าเราตอบตัวเองได้ว่ากาแฟเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้ว AeroPress ก็เป็นวิธีที่เรียบง่ายมากๆทางหนึ่ง
อืม
เวลาเดินทางไป camping หรือว่าแบบไป backpack อะครับผมก็จะติด AeroPress ไปด้วยทุกครั้ง มีหลายครั้งที่สนุกกับเอา AeroPress ไปอย่างเดียว กับเครื่องบดอันเดียวแล้วก็ค่อยไปหากาแฟเอาจากจังหวัดที่เราไปเหมือนอารมณ์ไปหาวัตถุดิบเอาข้างหน้าผมก็เลยแบบยังเชื่อในอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆเนี่ย ว่าเรายังสนุกกับมันได้แบบไม่เบื่อเลยไม่ได้ชงง่ายขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไป ในกาแฟตัวเดียวกันอาจจะสักประมาณ3ครั้ง เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าแบบเบสวัตถุดิบตัวนี้ควรจะใช้วิธีไหนชง AeroPress ออกมาแล้วให้มันได้รสชาติที่แบบ balance ที่ดีซึ่งถึงตอนนี้ก็ยังเป็นทุกๆวันเนี่ยก็ยังเป็นโจทย์ที่ค่อยๆแบบปรับแต่ง ได้เรื่อยๆครับ
ก็น่าจะมองว่านี้เป็นเสน่ห์ของ AeroPress นะ
ใช่ก็คือเป็นจุดเด่นและเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นการเริ่มต้นของ คนที่เริ่มอยากชงกาแฟด้วย รสมือของตัวเอง
สารภาพเลยว่ากันก็เริ่มมาจาก AeroPress เหมือนกัน คือเริ่มมาก่อน pour over ด้วย คือเป็นเหมือนเป็นเครื่องทำกาแฟเองที่บ้านชิ้นแรก เพราะว่าตอนนั้นก็คิดว่ามันดูง่ายดีแล้วมันน้อยชิ้น
ครับ ใช่ใช่ใช่ก็คือแบบอุปกรณ์ไม่เยอะคือ
อืม
AeroPress ก็มีรสชาติเฉพาะแบบ AeroPress นะ เออมันใกล้กันแค่นิดเดียวเอง เออ
อืม
AeroPress ออกแนวเป็น rock and roll มากกว่า อืมถ้าเปรียบ drip ก็ drip ก็คล้ายๆกับดนตรีคลาสสิก เออ
<chuckles>
แจ๊ส
ค่อยๆวน
ค่อยละเมียดละไมใช้แบบ เวลาแบบค่อยๆสังเกตกลิ่นแต่ AeroPress คือมาแบบ1 2 3 4 5พึบพึบพึบแล้วก็
อืม
รัวกระเดื่องกระเดื่องคู่เลยอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกแนวหนึ่ง way หนึ่ง
อยากให้เล่าบรรยากาศตอนที่ไปแข่ง ที่ไอร์แลนด์
ไอร์แลนด์ที่ ดับลินครับ
ได้
ผมก็ซ้อมกาแฟ AeroPress ค่อนข้างจะเยอะเยอะกว่าตอนที่จะไปแข่งที่ประเทศไทยอีก
อืม
ด้วยเวลาเราน้อยลง แล้วเหมือนเรารู้แนวทางมากขึ้นเราก็มาซ้อมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆพอไปถึงที่งาน พลังงานเยอะกว่าที่นี่เยอะมากครับ ในบรรยากาศของแต่ละคนที่เป็นแชมเปี้ยนมาจากทั่วโลก จำได้ว่าที่ไอร์แลนด์จัดแข่งที่ในผับชื่อวิกแวมมันมีจุดปั่นป่วนสมองเราเยอะครับไม่มีพื้นที่ซ้อมมากขนาดนั้นก็จะมีเวลาซ้อมแค่ คืนก่อนงานแข่งขันแค่คืนเดียวจริงๆในรอบนั้นน่ะ ยอมรับว่าตื่นเต้นมากกว่าปกติเพราะว่าภาพงานมันใหญ่กว่าคนที่มาเชียร์เหมือนมาเชียร์บอลเลยนะ มีผ้าพันคอของแต่ละประเทศแบบยกชูป้ายไฟแล้วเหลือบขึ้นไปเห็นสเก็ตบอร์ด Supreme วางเป็นของรางวัลอยู่
<laughs>
เราไม่อยากได้รางวัลอื่นเราอยากได้สเก็ตบอร์ดนั้น ก็มีโอกาสเข้าไปได้แค่รอบแรกครับในงานแข่งวันนั้น แต่ยอมรับว่าเป็นบรรยากาศงานที่น่ากลับไปอีกเพราะว่ามัน open มากสำหรับเราเองที่เรารู้จัก วิธีชงกาแฟแค่แป๊บเดียวเอง และเราแบบเหมือนก้าวกระโดดไปเวทีโลกโดย AeroPress อันเดียว กรรมการที่จะขึ้นมาชิมกาแฟผมไปยืนดูหลังจากที่เราตกรอบแล้วใช่ไหมเขาจะให้คนมาร่วมงานเนี่ย ขว้าง ลูกดอก ไปโดนชื่อกรรมการคนไหนก็จะต้องเลือกกรรมการคนนั้นขึ้นไปชิมกาแฟคือผมจะนับ step ในการเข้า step ตอนชงกาแฟ AeroPress คือเรียงไว้คือแบบเตรียมน้ำร้อนเป็นอันดับแรก เช็คปลั๊กไฟว่ามันทำงานดีไหมด้วยความที่เราตื่นเต้นเราเข้าเวทีช้า MC เดินมาบอกอยู่น่าจะเริ่มชงกาแฟได้แล้วนะ อะแดปเตอร์ปลั๊กผม เสียบไม่แน่นน้ำก็เลยไม่เดือดให้เพื่อนต่างชาติที่เป็นผู้เข้าแข่งขันยืมกาน้ำร้อน ไปซ้อมแล้วเผอิญว่าเขาใช้อุณหภูมิสูตรของเขาอะ 95 องศา แล้วผมไม่ได้สังเกตก็ถือว่าอันนั้นเป็นจุดที่เราสังเกตได้ว่าคือหลายๆจุดที่มันจะมีจุดที่ทำให้เราแบบรู้สึก panic ตกใจได้หลายอย่างเกม AeroPress เหมือนกับเป็นการวัดใจแล้วก็วัดความสงบใจเย็นหรือแบบ control แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้ามากๆเป็นเสี้ยววินาทีที่เราจะต้องแบบ control มาให้ได้แล้วเราเอากลับคืนมาได้หรือเปล่าแต่ผมชงกาแฟ ครบตามเวลาไม่ disqualify นะครับแก้วนั้น รู้เลยว่าเราไม่ผ่านแก้วนั้นก็เลยเก็บของเดินคอตกลงมาจากเวที แล้วตั้งใจใหม่ว่าแบบ ฝากไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่ ฝากถึงคนที่กำลังซ้อม AeroPress อยู่ตอนนี้ ลองดูครับว่าแบบ มันไม่มีอะไรเลยความจริงนะ มีแต่เรากับ AeroPress แล้วก็กาแฟอยู่ตรงหน้า ส่วนผู้เข้าแข่งขันที่เป็นเพื่อนๆกรรมการ หรือคนที่ร่วมงาน เป็นแรงพลังกระตุ้น ให้เราทำแก้วนั้นให้ได้ดีที่สุด แก้วที่อร่อยที่สุด อาจจะอยู่กับเราก็ได้นะตอนนี้ ถ้าอยากรู้ก็ลอง เอารสชาติกาแฟแก้วนั้นนะไปให้หลายๆคนไปชิมให้กรรมการชิมที่งานดู ไม่มีอะไรกดดันเลย แต่ซ้อมเยอะๆหน่อยนะ
ไม่กดดันเลย
ซ้อมเยอะๆหน่อย นอนบ้างนะเวลาซ้อม AeroPress ก็พักผ่อนออกกำลังกายหน่อยนึงก็จะดีแต่ไม่แน่การที่ซ้อมกาแฟแล้วนอนน้อยอาจจะได้กาแฟแก้วที่ดีที่สุด แก้วหนึ่ง ขึ้นมาได้ผมจะรอชิมนะครับ
คุณโก้เองวันนั้นก็จะไป ทำ AeroPress ในงานด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับก็จะได้เจอกันที่บูธ จริงๆแล้วแบบถ้าสำหรับส่วนตัวผมเองผมได้ตำแหน่งแชมป์ AeroPress มามันเหมือนกับเป็นการตอกย้ำเราว่าเราสามารถ ทำกาแฟให้คนอื่นชิมได้แล้วนะ คือ หลายคนที่กำลังคิด แบบไม่มั่นใจอยู่อะแบบเรา รสชาติที่ค้นหามันไม่ได้หรือรสชาติที่เราชงไม่มั่นใจ ผมว่างานนี้ตอบเราได้นะตอบเราได้ว่าเรา มีสูตรลับหรือสูตรแบบไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้หรืออะไรที่เราอยากจะทำออกมา เอามานำเสนอ คือเป็นโอกาสที่ค่อนข้างเข้าถึงง่ายก็อยากชวนทุกคนลองมาสัมผัสดู มันตื่นเต้นสนุกแล้วก็ challenge ท้าทายแบบที่เราอาจจะไม่ค่อยเจอมาก่อนมันทำให้เรามีพลังงาน เพิ่มมากขึ้นกับการชงกาแฟทำกาแฟตรงนี้เยอะขึ้นมากๆซึ่งถ้าเราก้าวข้ามขีดจำกัดตรงนั้นไปได้สักรอบนึงคือผลลัพธ์เกิดขึ้นกับตัวเรา ค่อนข้างเยอะเลยครับเดี๋ยว
อยากให้ทำสูตรที่เอาไปแข่งปีนั้นให้ดูหน่อย
ทุกวันนี้ก็ยังใช้สูตรนั้นเสิร์ฟให้ลูกค้าอยู่ครับ
เสียดายมากคือเราก็เลยชิมไม่ได้
เดี๋ยวไว้ จะ โชว์ให้ชิมในวันงานนะ
อันนี้ใช้กี่กรัมเหรอคะ
ที่8 ถึง 20 กรัมใช้อุณหภูมิน้ำ88 องศา ผมจะลวกกระบอก AeroPress ก่อน
ก็คือลวกทั้งกระบอกแล้วก็ตัวกระดาษด้วย
ใช่ใช่ครับเพื่อคล้ายๆกับ warm อุปกรณ์ครับมีน้ำครั้งแรก60 ml Blooming ครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก30 วิแล้วผมจะใช้วิธีหมุน turbulence ข้างใน ให้กาแฟครับ เพิ่มการสกัด turbulence ประมาณ 15 วิ แล้วก็รินน้ำต่อจนถึง 220 ml ประมาณ 1 นาที 30 วิก็จะเริ่ม press ก่อน press ผมก็จะเขย่านิดนึง แล้วก็ turbulence ข้างใน อีกรอบหนึ่ง
ได้เทคนิคเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยอะ
แล้วก็ press ประมาณสัก
พี่โก้
15-20 วินาที
อืม
เป็น กาแฟ honey carbonic ที่ดีมากตัวหนึ่งนะ After taste ดี มี acidity บางๆ แล้วก็หวานมากครับ คือทุกวินาทีมันมีผลหมดเลย เพราะว่ากาแฟก็จะเริ่มสกัดมากขึ้นในทุกกระบวนการที่เราทำอยู่
คือฟังดูเหมือนซับซ้อนมากแต่จริงๆทุกอย่างจบภายในแบบเร็วมาก
ใช่ไม่กี่นาที
นาทีครึ่ง 2 นาทีประมาณนี้ ดีครับ อุณหภูมิ drop ลง กาแฟ AeroPress จะ bright ขึ้น ก็ acidity เพิ่มขึ้น
อืม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งตอนไปแข่งเนี่ยแพ็กว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นเรื่องที่สนุกเนาะก็คือการ พบปะเพื่อนใหม่ๆมากมายเนาะแพ็กก็เลยแบบอยากจะถามพี่โก้ว่าแบบโอ้โหในช่วงเวลานั้นเนี่ยที่จากคนที่ไม่ได้ชงกาแฟเลยแล้วเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในวงการกาแฟที่ทุกคนกำลังเข้ามาแล้วอะครับ
ใช่ครับ
พี่โก้รู้สึกยังไงกับตัวเองณโอกาสนั้นที่แบบได้ make friends กับ AeroPress คนอื่นๆ
ก็ ค่อนข้างอบอุ่นนะครับ จริงๆแล้ว ก็คือว่าแบบเราเป็นคนใหม่ แต่ก็ไม่รู้สึกแปลกอะไร คืออาจจะด้วยความที่เรา เริ่มชอบกาแฟแล้วด้วยแหละครับ ก็เลยแบบเริ่มเหมือนกับว่าคุยในบริบทภาษาเดียวกันรู้เรื่องมากขึ้น ทุกคนโอเพนเปิดรับ มีแต่ความตื่นเต้นครับ ภายในช่วงเวลาประมาณนั้นมันอาจจะเปลี่ยนเรา ได้ในอีกมุมหนึ่งไปเลยก็ได้